สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องปฏิยานุพันธ์และปริพันธ์ไม่จำกัดเขตนะคะ ทีนี้เรามาดูนิยามของปฏิยานุพันธ์นะคะ ก็คือเขาให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชัน และถ้า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันซึ่งหาอนุพันธ์อันดับที่ 1 ของ f แล้วได้ f(x) เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็น f ตัวใหญ่นะคะ อันนี้เป็น f เล็กสำหรับทุก x ที่อยู่ในโดเมนของ f แล้วจะเรียกฟังก์ชัน f ว่าเป็นปฏิยานุพันธ์หนึ่งของฟังก์ชัน f ก็เหมือนกับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผ่านการหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งของฟังก์ชัน f ใหญ่มาแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะกล่าวว่าฟังก์ชัน f ใหญ่เนี่ยจะเป็นปฏิยานุพันธ์ของตัวนี้ ก็คือเป็นตัวตั้งต้นก่อนที่จะ diff อะค่ะ อย่างเช่นเรา diff ได้ 3 ใช่ไหมคะ ตัวตั้งต้นก่อนที่จะ diff ได้ 3 ก็จะต้องเป็นอะไรคะ 3x อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาจะเรียกอันนี้ว่าเป็นปฏิยานุพันธ์นะคะ ตัวย้อนกลับมัน ทีนี้ตัวนี้ค่ะ ที่ครูบอกเมื่อกี้เวลาย้อนใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเข้ามาก็คือการบวกด้วย c บวกด้วย c เมื่อ c เป็นค่าคงตัว เพราะว่าทุกครั้งที่เรา diff สมมุตินะคะ อันนี้เนี่ยเป็น c คือค่าคงตัว เราจะ diff ค่าคงตัวตัวไหนก็ตามแต่มันจะได้ศูนย์เสมอ ดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าค่าคงตัวตั้งต้นเนี่ยคืออะไร ดังนั้นเราจะต้องบวก c ไว้ด้วยนะคะ ทีนี้สัญลักษณ์ในการหาปฏิยานุพันธ์นะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ตัวนี้ แล้วก็ใส่ f(x) dx เรียกว่าปริพันธ์ไม่จำกัดเขตนะคะของฟังก์ชัน f เทียบกับตัวแปร x นะคะ ถ้าเราจะเรียกสั้นๆ เราก็จะเรียกว่าปริพันธ์ของฟังก์ชัน f เทียบกับตัวแปร x ค่ะดูนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเรา diff ตัวนี้แล้วได้ตัวนี้ เวลาที่เราย้อนกลับก็คือหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขตเนี่ยค่ะย้อนกลับก็จะได้ตัวตั้งของมันก่อนที่จะ diff บวกกับ c ก็คือค่าคงตัวนะคะ ดังนั้นปริพันธ์ไม่จำกัดเขตของ f ก็คือรูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ของ f นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คืออันเดียวกันนะคะนี่มาดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องหมายตัวนี้นะคะ เราจะอ่านว่าเครื่องหมายปริพันธ์นะคะ แล้วก็เรียก f(x) ตัวนี้ว่าปริพัฒน์นะคะ โดยสัญลักษณ์ dx คือการบอกว่าหาปริพันธ์นี้เทียบกับตัวแปร x นะคะตัวนี้คือเครื่องหมายปริพันธ์นะคะ ตัวนี้ปริพัฒน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะมาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าจงหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 5 หมายความว่า ตัวนี้เนี่ย เวลาเราดิฟไปแล้วเนี่ย มันจะได้เท่ากับ f เล็กนะคะ ซึ่งเท่ากับ 5 ดังนั้นเราจะย้อนมาหาตัวนี้ค่ะ f ใหญ่ตัวนี้นะคะ เนี่ย ก็จะเป็น 5 อะไรคะ 5x บวกกับ c ก็คือต้องมีค่าคงตัวใส่มาด้วย ตัวอย่างที่2ก็คือตัวนี้ถูกดิฟไปได้ f เล็กตัวนี้นะคะ เท่ากับ 3x เราจะย้อนกลับมาหาตัวก่อนที่จะดิฟค่ะ อันนี้คือ 3x ดังนั้นมันต้องตกกำลังมาใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังมันลดไป 1 ดังนั้น จริงๆกำลังมันต้องเป็นกำลังอะไรคะ กำลังลดไป1นะคะ มันก็จะเป็น 3x กำลัง2แต่ทีนี้เวลาที่ตกกำลังลงมาเนี่ยมันจะต้องได้3ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะต้องหารด้วยอะไรด้วย หารด้วย2นะคะ แล้วก็บวก c ถ้าไม่เชื่อลองดิฟค่ะ อันนี้ลองตกกำลังลงมานะคะ เอา2มาคูณกับ3ก็จะเป็น6ใช่ไหมคะ แล้วก็6หารด้วย2ก็จะเหลือ3เหมือนเดิม จากกำลัง2นะคะ ก็ลดไป1ก็เลยกลายเป็น x กำลัง1ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกด้วยค่าคงตัว ก็จะได้ค่าเหมือนเดิมนะคะมาดูข้อต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาหาไปปุ๊บก็จะได้ ตัวนี้ซึ่งเท่ากับ 8x กำลัง2เราก็จะย้อนกลับหาตัวก่อนที่จะดิฟนะคะ ตัวนี้ให้สังเกต มันเป็นกำลัง2มันลดไปแล้ว1ดังนั้น ตัวเดิมมันจะต้องเป็นกำลังอะไรคะกำลัง3แล้วเวลาตกกำลังลงมา มันก็ต้องคูณกับตัวข้างล่างได้8ด้วยลองดูนะคะ ตัวนี้ ตกกำลังลงมานะคะ8 3 24 หารด้วย3ก็ได้8เหมือนเดิม แล้วก็กำลังจาก3ก็เหลือ2นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้หา f(x) นะคะ เมื่อกำหนดให้อนุพันธ์อันดับที่1เท่ากับ3ก็จะได้ว่า ได้อะไรคะ ก็จะได้ 3x บวกกับ 4 บวกค่าคงตัวด้วย ข้อนี้นะคะ หา f(x) เมื่อกำหนดให้อนุพันธ์อันดับที่1เท่ากับ 4x กำลัง3เราก็สังเกตมันลดถูกลดไป1ดังนั้นอันเดิมของมันก็จะต้องเป็นยกกำลัง4นะคะ แล้วเวลาตกกำลังลงมาจะต้องได้4ดังนั้นก็จะถูกหารด้วย4ซึ่งตัวนี้หารกันได้อะไรคะ ได้1มันก็เลยเป็น x ยกกำลัง4นะคะ ตัวเดิมของมัน ทีนี้ เวลาที่เราจะหาปริพันธ์นะคะ เพื่อให้ง่ายขึ้นเราก็จะมีสูตรนะคะ เป็นสูตรพื้นฐานในการหาปริพันธ์นะคะ ทีนี้มาดูสูตรแรกนะคะ เขาบอกว่า ถ้าเราหาปริพันธ์ของ k นะคะ ตัวนี้ k ในที่นี้ก็คือค่าคงตัว แล้ว c ตัวที่อยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นค่าคงตัวเหมือนกัน นั่นหมายความว่าการหาปริพันธ์ของค่าคงตัวอย่างเช่น 3 สมมติ ก็จะได้ ปริพันธ์ของมันนะคะ เวลาหาได้ก็จะเป็น 3x บวกกับ c แบบนี้นะคะ เนี่ยเหมือนตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา เพราะว่า เวลาเราดิฟกลับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น 3 แล้วดิฟค่าคงตัว c ตัวนี้ก็ได้ 0 ก็จะเป็น ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สำหรับเป็นเลขยกกำลังนะคะ อันนี้คือหลังจากที่ดิฟไปแล้วเนี่ยกำลังมันลดไป 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะต้องไป เวลาหาปริพันธ์จะต้องเพิ่มกำลังไป 1 แล้วก็หารด้วย n บวก 1 นี้ก็คือเลขชี้กำลังที่เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็คือ หารเพื่อที่เวลาตกกำลังลงมาแล้วมันจะได้หารตัวเองหายไปนะคะ แล้วก็บวกด้วย c ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ หาปริพันธ์ของ x กำลัง2นะคะ เราก็จะเพิ่ม กำลังไป 1 นะคะ ก็จะเป็น2บวก1ก็จะได้ 3 แล้วตัวส่วนก็เป็น 3 บวกด้วย c ทีนี้ เวลาเราเช็คว่าเราทำถูกหรือเปล่า เราก็ ตกกำลังลงมากำลังลดไป 1 แล้วก็ส่วน 3 เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ตัวนี้ ก็จะเท่ากับ x กำลัง2เนี่ย เท่ากับตัวตั้งต้นของเราเหมือนเดิม ถ้าเราอยากเช็คว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะ สูตรที่ 3 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ค่าคงตัวเนี่ยคูณอยู่กับฟังก์ชันนะคะ เราสามารถดึงค่าคงตัวมาไว้ข้างหน้าได้ แล้วก็หาปริพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เราก็จะดึง 2 ออกมานะคะ แล้วก็หาปริพันธ์ของ x ซึ่งตัวนี้เป็น x กำลัง 1 มันก็จะเป็น จากสูตรก็จะเป็น x กำลัง n บวก 1 ส่วนด้วย n บวก 1 n ของเราเป็น 1 ตรงนี้ก็จะเป็น 2 กับ 2 นะคะ แล้วก็อย่าลืมบวก c นะคะ c ตัวนี้ทำไมเป็น c 1 เพราะว่าในการหาแต่ละตัวนะคะ มันจะมีตัวย่อยๆของมันนะคะ แต่ละปริพันธ์ แต่เวลาที่เราจะเขียนนะคะ เราจะเขียนแค่ c ตัวเดียวนะคะ เป็น c ที่ เอาค่าคงตัวทุกตัวมารวมกันนะคะ อันนี้ก็จะตอบเป็น x กำลัง2บวก c นะคะ เวลาเราหากลับไปคืนว่าเราทำถูกหรือเปล่าก็จะเป็น 2x นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้ได้ตัวเดิมเวลาดิฟ ต่อไปค่ะสูตรที่ 4 นะคะ ก็คือมันมีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันนะคะ บวกกันอยู่เราสามารถกระจายตัวนี้นะคะ ได้นะคะ เครื่องหมายปริพันธ์นะคะ เราก็จะหายกตัวอย่างตัวนี้ค่ะบวกกันอยู่นะคะ ก็จะกระจายแต่ละตัวออกมาเป็น2พจน์ ทีนี้ตัวนี้ก็เข้าสูตรค่ะ ก็จะเป็น x กำลัง4ส่วน4บวกกับ c 1นะคะ นี่เป็นวงเล็บแรก ตัวนี้มีค่าคงตัวด้วยก็ดึงออกมานะคะ ตัวนี้เป็น x ยกกำลัง1จากสูตรที่2ก็จะได้เป็น x กำลัง2ส่วน2บวกกับ c 2นะคะ c 1กับ c 2เนี่ยเราจะเอามารวมกันเขียนเป็นแค่ c เดียวนะคะ เวลาตอบสุดท้ายเลยเราจะไม่เขียนหลาย c มาดูสูตรที่5ค่ะ สูตรที่5ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันลบกันอยู่นะคะ ก็สามารถกระจายเครื่องหมายปริพันธ์นะคะ เข้าไปได้นะคะ ก็ทำปกตินะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะได้อะไรคะ ดึง3ออกมานะคะ ค่าคงตัวแล้วก็หา x กำลัง2มันก็จะเป็น x กำลัง3ส่วน3นะคะ บวกกับ c 1อันนี้ค่าคงตัวก็จะเป็นลบ 4x บวกกับ c 2นะคะ c 1กับ c 2สุดท้ายแล้วเราก็จะเขียนแค่ c เดียวนะคะ เนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็คูณปกตินะคะ คูณเข้ามานะคะ ก็จะเป็น3เนี่ยมันก็จะหารกันเหลือแค่ x กำลัง3ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นลบ 4x นะคะ แล้วก็บวกแค่ c เดียว ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ตัวนี้มันบวกกันอยู่นักเรียนก็ต้องกระจายนะคะ แบบนี้นะคะ กระจายก็จะได้ทั้งหมด 3 พจน์นะคะ นี่ได้ตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็หาแต่ละตัวนะคะ ตามสูตรนะคะ ใช้สูตร ตัวที่มีค่าคงตัวก็สามารถดึงออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สูตรที่ให้ไปทั้งหมด 5 สูตรเมื่อกี้นะคะ